อ๋อใช่ พาลูเนียมอไปดูเกมดีกว่า เคยเล่นเกมมันได้2ไง เฮ้ย นี่ไง ชายใส่สูท โอ้โห แล้วมาตอนจะเรียนด้วยนะ คุณคือคำตอบ เล่นเกม ไว้ก่อน ไว้ก่อน ลุงธนากะเราก่อน Yeah smart 12นี่ไง
暇そうだな、相変わらず。
ใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยเหมือนเดิมเลยทีนะ
ん、
หืม
てめえか。
แกอีกแล้วเหรอ
何しに来た？
แกต้องการอะไร
また連れ戻そうってんなら話すことはねえ。
ถ้าจะขอให้ฉันกลับไป คำตอบก็คือไม่
そんなんじゃない。
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก
腐れ縁の相手でも、たまには心配になることもある。
มาดูให้แน่ใจเฉยๆว่า นายยังอยู่ดีน่ะ
ああ？
แค่นั้นเองเหรอ
お前とも長いな。
เราก็รู้จักกันมานานแล้วนี่
孤児院で顔を合わせてから、もうすぐ14年か。
มันก็ เป็นเกือบ14 ปีแล้วนะ ที่เราเจอกันที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านั่น
よくミキとお前と3人で、
นาย ฉันแล้วก็มิกิ
まだ更地だったこの辺を夜まで走り回ったな。
ต่างก็เคยวิ่งเล่นกันไปทั่ว จนอาทิตย์ตกดิน
影時間どころか、時間なんてものに目が行くことさえなかった。
ช่วงนั้น เรารู้สึกเหมือนเรามีเวลาว่างทั้งวันเลยล่ะ
たく、変わらねえな。
นายนี่ก็ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
弱音なら仲間に吐きやがれ。
ถ้าอยากจะไปเล่าความหลัง ก็ไปเล่ากับคนอื่นเถอะ
なんだと。
ว่ายังไงนะ
普段のてめえはバカみてえに前しか見てねえ。昔の話なんかしねえ。
ไม่เคยเห็นนายนึกถึงอดีตแบบนี้มาก่อนเลยนะ ปกตินายก็แค่ เป็นไอ้บ้าที่ชอบ เป็นไอ้บ้าที่คิดบวกอย่างเดียว
わかりやすすぎんだよ。
และปิดบังก็โคตรห่วย
思い出話くらいするさ。俺だってな。
ทุกคนมักจะคิดถึงอดีต แม้แต่ฉันเองก็ด้วย
実はな、影時間やタルタロスを消す方法が、
ยังไงก็ตาม ตอนนี้เราค้นพบวิธีกำจัดช่วงเวลาเงาและธนรัตน์แล้วล่ะ
ついに明らかになった。
เอ้ย
本当なのか？
พูดจริงเหรอ No shit No shit ในที่นี้แปลว่า คือคุณก็รู้คำว่า shit กับคำว่า fuck เนี่ย มันเป็นคำหยาบใช่ไหม แต่ไอ้คำเนี้ยก็กลายเป็นคำเชื่อม ประโยคแบบมหัศจรรย์ของฝรั่ง แม้ว่าคำว่า HSIT จะแปลว่า สิ่งที่อยู่ในห้องน้ำ แต่ถ้าพูดว่าเฮ้ยถ้าพูดเฮ้ย no shit แปลว่าเฮ้ย จริงปะเนี่ย ไม่ล้อเล่นใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย
な。
ถูกใช่แล้วล่ะ
今まで俺は強くなることさえできれば、正直他は二の次だった。
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสนใจตอนนี้คือ ฉันต้องทำตัวให้แข็งแกร่งขึ้น นอกเรื่องเหนือจากนั้นเป็นแค่เรื่องรอง
だが昨日、
แต่เมื่อวาน
目的もなく戦ってるのかと正面から言われて、
มีคนมาตั้งคำถามเหตุผลที่ฉันลุกขึ้นสู้
とっさに返せなくてな。
เหตุผลที่ฉันลุกขึ้นสู้
戦う理由か。
เหตุผลที่นายลุกขึ้นสู้งั้นเหรอ
そんなもんそれぞれだ。
ทุกคนก็มีไม่เหมือนกันหรอก
理由がねえならいっそ手を引きゃいい。
แต่เหตุผลของนายมันไม่ดีว่ะ นายยังลามือได้เสมอนะ
俺みてえにな。
เหมือนกับสิ่งที่ฉันทำอยู่ไง
お前とは
ใช่ฉันไม่เหมือนกับนายหรอก
違うさ。というか、お前に説教を食らうとはな。
ใครจะไปคิดหรอว่าฉันกำลังถูกสั่งสอนอยู่แล้วเนี่ย
焼きが回ったもんだ。邪魔したな。
แล้วเจอกันนะ
たくガキが
ชิ ไม่เปลี่ยนไปเลยนี่หว่า
ちっとも変わってねえ。
อ่ะ โอเค อุ๊ย
はい。
เข้ามาเลยค่ะ
ちょっといいか。
ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
先輩、
รุ่นพี่เลงเหรอ
珍しいですね。
เออ ไม่ปกติก็ไม่ค่อยมานี่นะ
どうぞ。
เข้ามาเลยค่ะ แหวบ คุณไปคุยเรื่องอะไร
戦いのバックアップだけじゃなく、いろいろな調べ物も得意みたいだな。
เอา ชิบหายแล้ว <laughs> เธอไม่เก่งเพียงแค่เรื่องสนับสนุนระหว่างต่อสู้ แต่เธอยังเก่งเรื่องการหาข้อมูลด้วยสินะ
あ、すみません。
ขอโทษด้วยนะคะที่ทำโดยไม่รับคำอนุญาตก่อน
皆さんに無断で、私。
いや、君にああいうスキルがあるなら、
ไม่ต้องห่วงหรอก
折り入って頼みがある。
ฉันไม่ได้มาเล่นเธอ ไม่ได้จ้องจะเล่นเธอตั้หน่อย แต่ฉันมีงานที่สำคัญกว่านี้มาให้
10年前の事件、あれの真相を
ฉันอยากให้เธอหาข้อมูล
分かる限り調べてほしい。
หาทุกรายละเอียดทุกเม็ดเกี่ยวกับอุบัติเหตุเมื่อ10 ปีก่อน
でも、あの事件のことは、
อ๋อเรื่องนั้นเหรอคะ
一般には多分。
เรื่องนั้น ไม่ค่อยถูกตีพิมพ์เลยนะคะ
調べてほしいのは、キリジョンが保有しているサーバーだ。
ฉันรู้เพราะเหตุนี้ฉันเลยอยากให้เธอเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นในฐานข้อมูลของคิริโจกรุ๊ปไงล่ะ โอ้โห
それって侵入、
ให้เจาะระบบเข้าไปในนั้นเลยเหรอคะ
いいんですか？
ให้คำอนุญาตแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้
私の ID とパスワードを預ける。君が罪に問われるようなことは決してない。
เดี๋ยวฉันจะให้รหัสการเข้าสู่ฐานข้อมูล แค่นี้เธอก็จะไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
詳しい事実が知りたいんだ。
ฉันต้องการที่จะรู้ความจริงของวันนั้น แบบละเอียดมาก
先輩。
ๆรุ่นพี่คะ
もちろん無理強いする気はない。
แน่นอน ถ้าเธอปฏิเสธฉันก็เข้าใจดี
わかりました。
เข้าใจแล้วค่ะ
私にできることなら。
หนูจะลองทำเท่าที่ทำได้นะ
そうか。
จะลองดูนะ งั้นเหรอ
すまない。
ขอบคุณนะ
山岸、君は
ภาษาญี่ปุ่นบอกซึมาไนก็แปลว่าขอโทษนะด้วยนะ
不満はないのか？
แต่ภาษาอังกฤษบอก thank you เออ แล้วยามากิชิ เธอไม่รู้สึกเกลียดเหรอ
事情はどうあれ、私は隠し事をしたまま、君たちを戦いに巻き込んだ。
ถ้าไม่นับเรื่องความปรารถนาดีต่อคนอื่นแล้ว ฉันลากเธอเข้าทีม โดยที่ไม่ได้อธิบายอะไรเลยด้วยซ้ำ
恨み事の一つも言いたいはずじゃないのか？
เธอก็คงอยากจะมีอะไรที่อยากจะเลี้ยงเรียนหรือระบายออกมาทีนะ
それは違います。
ไม่ใช่เลยค่ะ
私の家って親族がみんな医者ばかりで、うちだけが医者をしてなくて。
อ่า อันนี้ทำไม Fuuka ถึง enjoy กับชีวิตหอพักมากกว่าที่บ้าน ทำไมกันน่ะเหรอ นี่ไง รุ่นพี่รู้ไหมคะว่า ทั้งสายตระกูลของหนูเนี่ย ต่างก็เป็นหมอกันทั้งนั้น แต่พ่อแม่ของฉันน่ะ เป็นเพียงแค่ข้อยกเว้น
両親が私のことにすごく熱心なのは、そういうコンプレックスを見返すためなんです。
Inferiority complex ก็ประมาณยึดติดกับแบบ เฮ้ยครอบครัวตระกูลเราเป็นหมอก็ต้องตั้งใจเรียน อะไรอย่างเงี้ย เหมือนถูกกดดันอย่างหนักอะ่ะ เออ
だから、
ฉันไม่ชอบอยู่ที่บ้านเลย
家でも、ここには私にしかできないことがあって、
แต่พอฉันอยู่ที่นี่แล้ว
それを必要としてくれる人がいる。
ฉันสามารถทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำได้ มันทำให้ฉันมีจุดมุ่งหมาย
恨み事なんて
สำหรับฉันแล้ว
ないです。
ฉันไม่มีอะไรที่จะต้องร้องเรียนหรอกค่ะ
君はここに必要な人間だ。
ไม่มีอะไรจะต้องโวยวาย เธอพูดถูก ทีมปฏิบัติการเราไม่สามารถทำการต่อได้ถ้าไม่มีเธอนะ
代わりは誰にも務まらない。
ไม่มีไทยทำหน้าที่แทนเธอได้อีกแล้ว
そんな。
เอองั้นเหรอคะ
恩に着るよ。
ขอบคุณนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
邪魔。
โอ้โห กูปาดเหงื่อเลย เนื้อเรื่องอย่างตึง
タルタロスの影時間も消える。
โอ้โหเนื้อเรื่องตึงจัด ทาทารัตกับช่วงเวลาเงาจะหมดลงแล้วสินะ ชิ
消えていいじゃんか。そういうために戦ってんじゃんか。
ไม่ดิ มันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรือไง มันเป็นสิ่งที่เรา มันเป็นเป้าหมายของเรานี่
なのに、
ทำไมฉันถึงรู้สึกเศร้าล่ะเนี่ย
なんで俺。くそ、なんでこんなモヤモヤすんだ。
ทำไมวะ ทำไมกูไม่พอใจวะ
暑い。
โอ้ยร้อนเว้ย
まだ7 月なのに。
เดือน 7อะนะ
つうか、うちらもう3 年じゃん。
ไม่จะเชื่อเลย เราก็อยู่ปี 3แล้ว
こうやって制服で寄り道とかすんの、
เดี๋ยวจะไม่ได้ใส่เครื่องแบบนี้แล้วล่ะนะ
何気にもう人生。
いいよ別に。
เอ้ยใครสนเรา
早く大学とか行って遊びたいじゃん。
ฉันอยากจะไปเรียนมหาลัยแล้วก็เริ่มชีวิตใหม่ได้แล้ว เริ่มใหม่สักที
<laughs> そっか。
แบบนี้เองสินะ
なんか分かっちった。
ปัญหามันคือตัวกูเอง
戦うのを使命とか思って夢中になってたけど、
การออกไปสู้
考えてみりゃ俺、
มันคือหน้าที่ของฉันนี่นะ
そればっかじゃん。
มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ดี จำคำนี้ไว้ มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ดี
それなくなったら俺、
ถ้าไม่มี เรื่องนั้นแล้วแล้วก็
それなくなったら俺、
ฉันมันก็ไร้ค่า
正義のためとか、嘘じゃん。
ฮีโร่อะไรของมันวะ
しかも戦うのだって、あいつに水開けられたまんまじゃんか。
ถ้าไม่มีมัน ฉันก็ทำหาอะไรไม่ได้ ยิ่งไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับหมอนั่นอีก
ああ、くそ、
บ้าเอ้ย
全部半端じゃんよ、俺。
ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้ดีเดียวพอเลยเหรอวะ
はあ。
เฮ้ย โอ้ย โอ้ ตอนนี้มันเฉลยปมทุกคนเลยนี่หว่า Yukari
悪い予感だけどんどん当たってく。
ทำไมฉันต้องคิดถูกเรื่องที่เลวร้ายที่สุดด้วยนะ
形のないものを信じてたって、そんなの無駄なのかな。
เพราะฉันโง่เหรอ ที่เชื่อบางสิ่งบางอย่างแบบไม่ลืมหูลืมตา
お父さん、
คุณพ่อคะ
春先に届いたこの手紙。
ฉันได้จดหมายนี้จากคุณพ่อเมื่อฤดูใบไม้ผลิครั้งก่อน
読み返すの、もう何度目かな。
หนูอ่านจดหมายนี้มาเป็นพันๆครั้งแล้ว
10年後の家族へ。
แด่ครอบครัวของพ่อ แด่อนาคตในอีก10 ปีข้างหน้า
明日、ムーンライトブリッジの開通式の会場から
นับแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
この手紙を出すつもりです。
ฉันจะนำจดหมายนี้ไปเปิดผนึกที่ พิธีเปิดสะพานแสงจันทร์ อ่ะ Moonlight Bridge ขอเรียกว่าสะพานแสงจันทร์แล้วกันนะ
手紙はタイムカプセルに入れられて
จดหมายนี้จะถูกเก็บไว้ในมันจะถูกเก็บไว้ในแคปซูลเวลา
届くのは10 年後です。
และถูกส่งต่อมาให้กับเธอใน10 ปีข้างหน้า
10年経ったらゆかりは16 歳か。
ยูคาริ ตอนนี้เธอยังเป็นเด็กเล็ก
こんなにちっちゃい君がもう高校生なんだね。
แต่ใน10ปีต่อมา เธอก็จะอายุ16 ปี เป็นเด็กนักเรียนม.ปลาย
僕は仕事でいつも君を寂しがらせてるけど、
พ่อรู้
君はいつも笑顔をくれる。
ว่า พ่อไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกเลย เพราะเอาแต่ทำงาน แต่พอพ่อกลับบ้านมา ลูกก็มักจะยิ้มตอบรับพ่อเสมอ
今お父さんは仕事にやりがいを感じてる。桐城さんから主任研究員を任されたんだ。
พ่อภูมิใจ ในชีวิตแบบนี้มากเลยนะ I really proud of myself พ่อดีใจมาก คุณคิริโจแต่งตั้งพ่อให้เป็นหัวหน้านักวิจัยอะนักวิจัย
すぐに大きな仕事も待ってる。
เดี๋ยวพ่อจะเริ่ม
ここまで認めてもらえたのは
ทำโครงการใหญ่แล้วล่ะ
素直に嬉しいことだ。
พ่อรู้สึกดีมากเลย ที่มีใครหลายคนจะได้รับรู้ผลงานของพ่อสักที
でも
แต่
誓って言おう。
มีสิ่งหนึ่งที่พ่อต้องบอกลูกเอาไว้
君や母さんの未来より
ไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่า
大事なものなんて僕には一つもないんだ。
ลูกและแม่ของลูกเลยนะ
お父さん。
คุณพ่อคะ
ゆかり、毎日は楽しいかい？
ยูคาริ
希望を持って前に進んでいるかい？
พ่อสงสัยจังเลยนะ ตอนนั้นลูกยังมีความสุขดีหรือเปล่า ลูกคาดหวังการอนาคตไว้มากไหม
今隣にいる小さな君のように
ลูกยังคิดไหมว่า
明日を待ち遠しいって感じてるかい？
วันพรุ่งนี้ เป็นวันที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และปริศนามหัศจรรย์มากมาย เหมือนกับที่ลูกเป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า
これから10年、
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใน10ปีข้างหน้า
たとえどんなことがあっても
พ่อให้ลูกมีความสุขนะ
君はそれじゃ隣にいる母さんとこの心配性な手紙を
และพ่อหวังว่าจดหมายนี้
大いに笑ってください。
จะมอบรอยยิ้มให้ทั้งลูกและแม่ของลูกเลยนะ
2000年3月6日、
เออิจิโร่ ทาเคบะ
竹場栄一郎。
6 มีนาคม ปี 2000 เรามาถึงหอนี้เดือน 4
どんなことがあっても
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
信じるしかないよね。
ทั้งหมดที่ฉันทำได้ก็คือเชื่อมั่นเข้าไว้สินะ
私は逃げない。お母さんみたいにはならない。
ฉันจะไม่หันหลังกลับไป และฉันจะไม่มีทางเป็นเหมือนแม่เด็ดขาด
絶対。
ไม่มีทาง แล้วกูล่ะ พระเอกยังไม่เฉลย ใกล้สอบแล้ว ได้เวลาขายตรง จึงจึง
ジカネット。
จึงจึงโจ เนี่ยเมื่อเนี่ยลุงธนากะเนี่ยอยู่ที่น้ำพุเมื่อกี้แต่ว่าเรา ต้องตั้งใจเรียนน่ะ
やうん
Max Safety Show เดี๋ยวมีอีก
うん。やるじゃない。
แถมไปอีก2อ๋อ ตะเกียผมคือตอนแรกอะผมเห็นเมล็ดอันนี้ แล้วมันก็แบบเฮ้ยมีไอเทมอันนี้อีกอันหนึ่งนะผมก็นึกว่าเฮ้ยถ้าไม่เลือก A ก็เลือก B นะอ๋อเปล่า มันให้เราซื้อเลยอ่ะ แล้วมันจะแถมให้อะไรอย่างนี้เข้าใจผิด กับไอ้ข้อความรอบก่อน
ありがとう。
เยี่ยมจัดไปเลยครับ ตึงจึงโจะ Healthy Healthy Brain Food มันยังไม่เลิก แต่เราขึ้นระดับ4เนาะ อุ้ย ตกใจหมดเลย ข้างบ้านผมนี่เขาถางป่านะครับ ผมดีใจมากเลยนะที่เขาถางป่า ดีใจโคตร เพราะว่า ไอ้ป่าเนี่ยแม่งชอบรกแม่งชอบเลื้อยมาบ้านเรา ชอบเลื้อยมาเขตบ้านผมอ่ะ ไม่ดิเขตหอพักอ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนะแล้วก็แบบ พูดไงดี ฝุ่นมันก็เยอะอะไรเงี้ย ศาลเจ้า เจอไหมเจอไหม พี่เขานั้นอยู่ไหนไหมพี่เขามาป่ะ พี่เขาไม่มาว่ะ ดูดวง ดูดวง คุณคิดถึงใคร อาร์ตคลับ เลือกได้ด้วยว่ะ อันนี้จะใช้เวลาไปแล้วเฮรันยิกแล้วกัน Today luck is you will have a little luck วันนี้โชคดีเล็กน้อย แต่จะไม่อัดแต่ไม่ขัดเฮ้ยอยู่ๆก็เจอเหรียญ500 เยนในกระเป๋า เอา เอา ตัดกันงี้เลยเหรอ
おかえりなさい。
โอ้โหไม่มีใครอยู่เลยโอ้ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ อิฟูกะ
あの。
วันนี้ ทำไมฟูกะทำอย่างนั้นวะ I hope so.
そう。
What if they are hiding in their room because of something else?
あの。
อ๋อ ตัว Fuuka แบบแข็งไปเลยอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวขออ่านอีกรอบนึง
そ、あの。
โอ้ เดี๋ยวก่อน
うん。
Fuuka
あの。
เมื่อกี้ตอนที่เอานางมือนางเอามือออกแล้วมันแบบ <laughs> ท่ามันแปลกๆ คืนนี้เราไม่ลงทัทรัตน์นะ แต่เหมือนทุกคนก็ตั้งใจอยู่ในห้องของตัวเองกันทั้งนั้น พวกเขาหมกตัวอยู่ในห้องเพราะว่า ตั้งใจเรียนกันอยู่เรียนมั้งนะ ใช่ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
そう
ฉันเองด้วยกันนะ
だけど。
ฉันอดคิดไม่ได้เลยล่ะ หรือว่าพวกเขาหมกตัวอยู่ในห้องเพราะเหตุผลอะไรกันแน่ นั่นแหละ คือ ความลับอะ ความลับคือไม่ว่ายังไงสักวันมันก็ต้องปรากฏออกมา ความจริงอะมันก็ต้องปรากฏออกมาสักวันหนึ่งนั่นแหละ สักวันหนึ่งมันก็ต้องออกมาครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นเลย ก็แต่คลิปแต่ part เนี้ย AP เนี้ยได้เห็นปมของหลายคนมาก คือ Fuuka ก็ ที่บ้านก็เข้มงวดมาก ปฏิบัติกับอย่างกูไม่ใช่คนอะไรเงี้ย ก็จะมีความสุขเมื่อได้อยู่หอพักมากกว่า อยู่กับคนอื่นมากกว่าที่บ้าน Yukari ก็ พ่อตายนะครับ พ่อเป็นหนึ่งในนักวิจัย แล้วศูนย์วิจัยระเบิดบึ้ม รอดไหม พ่อเสียแล้วนะฮะ เข้าแล้วก็เข้ากันกับแม่ไม่ได้ด้วย ก็เลยอยู่ตัวคนเดียว แล้วก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนรุ่นพี่ก็ ต้องแบกรับชื่อใช่ไหมล่ะ เพราะเป็นลูกคนในตระกูล แล้วก็เข้าร่วมการทดลองในการผลิตอุปกรณ์ ที่ใช้งานได้ในช่วงเวลางานออกมา ส่วน Junpei ยังมีไม่มาก แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ Junpei ก็แบบว่า ถ้า Junpei ก็แบบว่า ไอ้เชี่ยไม่มีกูก็ได้มั้ง แต่ถ้ากูสู้ไม่เก่ง กูก็ไม่มีความหมายเลยนะ ไม่มีความหมาย ไม่มีค่า ไม่มีตัวตนเลย นั่นแหละฮะ เนี่ยคือปม หรือพี่ซาดะก็ อันนี้เราก็เห็นเราก็เห็นละ แต่อาจจะเห็นไม่มาก ก็คือ ก็พยายามมาง้อ Shinji เอ้ย กลับเข้าแก๊งไหม ไม่ มึง เดี๋ยว มึง move on ได้แล้ว ไอ้เชี่ยมึงอะ move on ยัง อะไรอย่างเงี้ย ข้อโอ้เยอะนะ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมตัด2ตอนเนาะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันมาตอนจะสอบพอดีอะ บ้าเอ้ย กินข้าวกินข้าว โอ้ยรู้งี้นี่ใส่รัวๆ เฮ้ยดูเหมือนจะมีเมนูพิเศษเฉพาะ จันทร์พฤหัสศุกร์อาทิตย์เย็นด้วยจันทร์พฤหัสศุกร์อาทิตย์เย็น ถ้าชามของฉันถึงระดับ confidence ฉัน ถ้าชามของฉันถึงระดับมั่นใจ เจ้า พนักงานในร้านคงจะจำหน้าฉันได้และฉันก็น่าจะสั่งออกมาได้ อ๋อถ้าชามกู6กูสั่งอย่างนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ย เอาเลยเหรอ เฮ้ยโยโยหรือจีซัส โย
また会ったね。
ดีใจที่เจออีกกันดีใจที่เจอนะครับ
僕ら初めて会ってからどのくらいかな。
มันนานแค่ไหนแล้วนะที่เราเจอกันครั้งแรกนะครับ
時がペルソナ使いとしての日常はどう？
เวลาผ่านไปเร็วจังเลย เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าชีวิตของผู้ใช้ Persona เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกเติมเต็มรู้สึกบางอย่างขาดหายไป ไม่รู้อ่ะงั้น ก็รู้สึกว่าบางอย่างมันขาดหายไป
何が欠けてるんだろう。
มันคืออะไรเหรอครับเนี่ย
早く見つかるといいね。
หวังว่าจะหาเจอเร็วๆนะครับ
やってくる終わりについてまた少し思い出したんだ。
ผมจำได้ว่ายังมีอะไรบางอย่างเพิ่มเติม ยังมีอะไรบางอย่างปรากฏออกมา หลังจากจุดจบด้วยเหรอครับ Something else about I remember something else about the coming of the end ผมเพิ่งจำเรื่องอื่นเกี่ยวกับการมาถึงของจุดจบได้แล้ว โอ้โหกูแปลผิดไปตั้งเยอะเลย
終わりが来ちゃう原因は多分ずっと前の出来事にある。
It's all stem from something that took place many years ago. มันก็ มีบางอย่างที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนครับ
そう。
ถ้าจำให้ถูกก็คงต้องเป็น10
確か、
ปีก่อนนะครับ
10 年前。
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ねえ、君が両親を亡くしたのも確か
เอ๊ะ พ่อแม่ของนายเองก็เสียไปเมื่อ10
10 年前だったよね。
ปีก่อนนี่นะครับ
ペルソナはね、使う人の鏡なんだ。
Persona เป็นเหมือนดั่งกระจก
だからペルソナ使いは自分自身の本当から逃げられない。
หมายความว่าผู้ใช้ Persona สามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนของตัวเอง เพื่อหลีกหนีความเป็นตัวเองได้ ทิ้งตัวตนของตัวเองไปอะไรอย่างนี้
でも僕はそれでも君と共にあるよ。
แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหนหรอกครับ
友達
เพราะเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
だからね。
Yeah ระดับ3
おやすみ。
ฝันดีครับผม โอยาซึมิ พระเอกก็ พ่อแม่ตายเหมือนกัน เป็นไง ภาค3 ภาค3ครับ เนี่ยแหละความดากของภาค3ยังไม่พอ มีข่าวเช้าด้วย ได้ยินเสียงคนคุยกัน
ああ。
อ๋อ เริ่มสอบพรุ่งนี้แล้วนี่นะแก ยังจำสูตรได้ไม่หมดเลยอะ
なんかさ。
โอ้ยถ้าสอบตกอีกแล้วเนี่ย ทำไงดี ไม่อยากให้โรงเรียนประกาศชื่อลงไปประกาศแปะชื่อลงในบอร์ดแบบนั้นเลยยอ
うんうん。
ก็ใช่ไหมล่ะ น่าอายนะเนี่ย ถ้าชื่อเราดันไปอยู่หลังท้ายเนี่ย ผู้คนอย่างคน ผู้คนฉลาดอย่างรุ่นพี่คิริโจ คงไม่เข้าใจหรอกมั้ง โอ้โห ก็มึงไม่ตั้งใจเรียนนี่หว่า The First Bell ลังโอเค สั่นกระดิ่งแล้ว
Attention, please.
เทระอุชิ สอบเริ่มพรุ่งนี้แล้วนะ พร้อมกันหรือยัง รู้สึกง่วงจังเลย เนี่ย สี่ โอเค สี่พอแล้วมั้ง เดี๋ยวผมไปบูทชาม บูทชาม ก็ไม่ เราทำไปพร้อมๆกันดีกว่า มีของมาให้ มีเบอร์เกอร์ใหม่ ทำอะไรอ่ะ กินข้าวใช่ไหม ดูสิ กินข้าวได้ไหม กินข้าวเหมือนเดิม โอ้โห มาจบคลิปที่เดิมเลย แต่อันนี้คือ อันนี้ผมตัดแบ่งคลิปนี้เป็น2คลิปเนาะ แล้วก็กลับมาเซฟที่เดิม <laughs> ผมไม่รู้ว่าเสียงที่เขาตัดไม้มันเข้าไมโครโฟนเปล่า เพราะมันดังจริงๆ ดังแบบ ดังมา ดังทะลุบ้านมาเลยเนี่ย แต่ไมโครโฟนมันก็อยู่ข้างปากผมนะ ก็ขอบคุณ ที่รับชมจบ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดซับกันมาด้วยนะ โอ้โหเนี่ย อันนี้คือถือว่าเนื้อเรื่องมันนี่คืบหน้าไปเยอะมากนะ ถ้าประมาณนี้ก็น่าจะประมาณ 40% ละ เกือบ 40% โอเค ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า ไปละ สวัสดีครับ